อ่าฮะโอเค เราเข้าใจแล้วนะฮะว่าวันนี้เนี่ยคุณรอยยาลีมาติดต่อเอกสารทางราชการ แต่ต้องย้อนกลับไปนิดนึงว่า หลังจากที่ตัดสินใจเข้าสู่กระบวนการในทางกฎหมายของมาตรา 21 ของพรบความมั่นคง ชีวิตเป็นไงบ้างครับ
หลังจากฝึกอบรมตามมาตรา 21 กลับมาแล้วเนี่ยชีวิตก็เปลี่ยนไปเลยฮะ
ชีวิตเปลี่ยนไปเลย
ก็ชีวิต ดีขึ้นจากที่ว่าแต่ก่อนตอนที่หลบหนีอยู่เนี่ย
ฮะ ครับ
ทำมาหากินก็ไม่ได้
อือฮึ
อยู่กับครอบครัวก็ไม่ได้อยู่กับลูกกับภรรยาก็ไม่ได้
ครับ
แต่หลังจากที่กลับมาแล้วเนี่ยก็คือชีวิตก็เป็นปกติ
อืม
มีอิสรภาพได้ทำงานดูแลครอบครัว
ฮะ ครับ
ได้ทำหน้าที่พ่อ
อา
ครับได้ดูแลพ่อแม่ซึ่งชรามากแล้ว
ครับ
ครับ
อันนี้สำคัญได้ทำหน้าที่ของ ผู้นำครอบครัวได้ทำหน้าที่ของลูกที่ต้องดูแลพ่อแม่ ตอนนั้น ภรรยาเป็นคนเกลี้ยกล่อมหรือเปล่าครับช่วงที่เราตัดสินใจ
ภรรยาก็มีส่วนครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าพ่อแม่ชราแล้วก็เกิดป่วยด้วย เลยทำให้เรารู้สึกว่าทำไมเราเป็นลูกแท้ๆ
อือฮึ
แต่กลับกลายเป็นว่ากลับไปดูแลท่านไม่ได้
ครับ
แล้วก็กับภรรยาทำไมภรรยาต้องทำงานเลี้ยงดูลูกคนเดียว
อือฮึ
ต้องเลี้ยงดูเราด้วย
ครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเราแต่กลับกลายเป็นว่าทุกคนต้องทำแทนเราหมดเลย
อือฮึ ครับ ก่อนหน้านั้นนายรอยาลีซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ 56/1 หมู่ที่ 1 ตำบลท่ากำชำ อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี เคยมีหมายจับศาลจังหวัดนาทวีที่ 244/2554 ลงวันที่ 28 กันยายน 2554 ในคดีร่วมกันฆ่าเจ้าพนักงานโดยไตร่ตรองไว้ก่อน กรณีร่วมกับพวกโจมตีฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองหมู่บ้านที่เกาะแลหนังตำบลปากบางอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา เมื่อค่ำวันที่ 24 สิงหาคม 2554 ทำให้อาสาสมัครทหารพรานเสียชีวิต 2 นาย 6 เดือนที่อบรมเขามีเรื่องอะไรบ้างนอกจากเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของศาสนาเรื่องของการอยู่ร่วมในสังคมเขาให้เรื่องของหลักวิชาการการใช้ชีวิตการดำรงชีพอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ก็การดำรงชีพเนี่ยก็มี เขาถามเรานะว่า
ครับ
เราเลือกที่จะฝึกอาชีพอะไร
อ๋อครับ
แล้วก็ด้วยความถนัดของผมเนี่ยก็เลือกอาชีพ คอมพิวเตอร์
อือฮึ
ก็คือเปิดซ่อมคอมพิวเตอร์
ครับ ซ่อมคอมพิวเตอร์
ครับ
อือฮึก็นี่ก็เป็นความฝันหนึ่งที่พอเราตั้งใจว่าเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดจะกลับมาเปิดร้านคอมพิวเตอร์
ครับก็ตั้งใจว่าครับ
ก็ตั้งใจเอาไว้
ครับ
ผมถามนิดนึงช่วงที่เราตัดสินใจออกจากการหลบหนีช่วงนั้นตัดสินใจยากไหมครับแล้ว เป็นห่วงเรื่องของแรงกดดันหลายๆอย่างไหมอย่างที่เรารู้ว่าวันหนึ่งคนที่เคยหลงผิดไปแล้วถ้าจะกลับตัวกลับใจกลับมาใช้ชีวิตในสังคมเนี่ยบางทีก็คนรอบข้างในสังคมก็ดีคนที่อยู่ใน กระบวนการที่เราเคยสัมผัสก็ดีมันตัดสินใจยากไหมตอนนั้น
ผมว่ายากมากเลยฮะ
ครับ
แต่ด้วยความที่ว่าเราเหนื่อยกับชีวิตที่ว่าต้องหลบหนีต้องหลบหลบซ่อนๆและอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องพ่อแม่ภรรยาลูกอีก
ครับ อืม ครับ
เราจึงตัดสินใจว่า ถึงแม้ว่ามันจะเจออุปสรรคหนักหนาแค่ไหนแต่ถ้าว่า
อือฮึ
เราตั้งใจแน่วแน่แล้วเนี่ยก็คือเราต้องทำให้ได้
อืมครับ ผมถามหน่อย กลัวว่าตอนนั้นถ้ากลับมาสู่สังคมใช้ชีวิตในสังคมปกติกังวลใจไหมว่าสังคมเขาจะมองเราว่าเอ๊ะเคยเป็นคนหลงผิดเคยเป็นคนที่ก่อความรุนแรงแล้วเขาจะให้โอกาสเราไหม ตอนนั้น
ตอนนั้นก็กลัวว่า
อือฮึ
เขาจะไม่ให้โอกาสแล้วก็เขาจะดูเราเป็นคนชั่วเป็นโจรนะฮะ
อืม ครับอืม
แต่ ด้วยความว่า เราคิดว่าถ้าเราล่ะถ้าเป็นเราถ้าคนอื่น
ครับ
มาขออภัยมาขอ จากเราเนี่ยเราจะให้เขาไหม
อืม
เราคิดว่าถ้าตรงนั้นถ้าเป็นเราเราคงให้นะ
อือฮึ
ว่าด้วยความว่าเขาสำนึกแล้วว่าเขาจะไม่ทำอีกแล้ว
ครับ
เขาสำนึกว่าสิ่งที่เขาทำที่ผ่านมาเนี่ยเป็นความผิด
ครับ
ก็น่าจะให้อภัยเขา
อือฮึเราช่วงที่ศาลจังหวัดนาทวียกฟ้อง ตอนนั้นกลับมาใช้ชีวิตในสังคมกลับมาใช้ชีวิตในชุมชนเป็นไงฮะคนในชุมชนคนในหมู่บ้านมองรู้สึกกับเรายังไงบ้างตอนแรกๆเลยตอนนั้นเป็นไง
ตอนนั้นทุกคนก็เหมือนว่า บางทีเขาอาจจะคิดว่าเราอายกับเขาเขาก็เลยอายกับเรา
อือฮะ เออ
แต่พอได้อยู่ได้สักวันสองวันอาทิตย์หนึ่งประมาณนี้ก็โอเคทุกอย่างครับก็ทุกคนก็ให้อภัยก็คุยกันก็ให้อภัยกันทุกอย่าง
ครับ อือฮึ อือฮึ ปัจจุบันรอยาลีกลับมาใช้ชีวิตตามปกติในสังคมอีกครั้งโดยมีอาชีพรับจ้างก่อสร้างและเก็บเงินเพื่อลงทุนเปิดร้านอินเทอร์เน็ตภายในหมู่บ้านซึ่งมีภรรยาและลูกสาว2คนเป็นโซ่ทองคล้องใจไม่ให้กลับไปสู่เส้นทางสายแห่งความรุนแรงอีกแล้วนี่คือภาพครอบครัวที่น่าอิจฉาครับต้องถามภรรยาเลยว่าหลังจากที่สามีหัวหน้าครอบครัวกลับมาทำหน้าที่ผู้นำของบ้านอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ก็ดีใจค่ะ
ครับ
ค่ะ ได้กลับมาอยู่เป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งค่ะหลังจากที่ก็
ครับ อือฮึ
ต้องอยู่คนเดียวทำงานคนเดียวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ ทำงานคนเดียวมานานไหมฮะช่วงนั้นช่วงที่
ก็ประมาณปีกว่าเหมือนกันค่ะ
ปีกว่าๆ
ค่ะ
เป็นไงครับได้พยายามที่จะบอกได้พยายามเกลี้ยกล่อมไหมบอกว่า
ก็พยายามอยู่ค่ะ
อือฮึ
ก็ดีใจดีใจจนบอกไม่ถูกเหมือนกันก็คือดีใจ
อือฮึ ครับ ความสุขวันนี้ถ้าจะให้พูดสั้นๆวันนี้ความสุขในครอบครัวดีที่สุดหรือยัง
เต็มร้อยเลยค่ะ
เต็มร้อย
ค่ะ
กังวลไหมว่าพอเราหันหลังให้กับขบวนการแล้วเขาจะมาทำร้ายชีวิตของเราเรากังวลไหม
ก็กลัวครับ
อือฮึ
แต่ว่า
ครับ
เราก็ต้องใช้ชีวิตของเราฮะ
อือฮึครับ
ถึงจะกลัวแค่ไหนชีวิตเราก็ต้องเป็นอย่างนี้
อือฮึ
ถ้าวอนขอได้ก็คืออยากจะวอนขอให้ก็คืออย่า อย่ามาอะไรกันเลยดีกว่าเพราะว่า
อือฮึ
ตัวเราก็ไม่ไปยุ่งกับเขาแล้ว
อือฮึครับ
ส่วนตัวเขาก็คือไม่อยากให้มายุ่งกับเราเหมือนกัน
อือฮึครับ
ครับ
มีอะไรจะส่ง คำพูดคำบอกกล่าวไปถึงพรรคพวกเพื่อนฝูงที่วันนี้ผมเชื่อว่ามีบางคนที่อยากจะกลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนอย่างคุณรอยาลีบางคนก็หลบๆซ่อนๆอยู่แต่ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจเข้าสู่กระบวนการเพื่อกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติจะมีอะไรบอกเขาหน่อยไหมฮะ
ก็ฝากมาตรา 21 เนี่ยฮะก็กฎหมายตัวนี้ เป็นกฎหมายเพื่อ ให้เราเนี่ย มาล้างความผิดเพื่อกลับไปใช้ชีวิต
ครับ
ตามปกติที่บ้านเกิดที่บ้านเรา
ฮะ
ก็กฎหมายตัวนี้ ผมก็ผ่านมาแล้วผมก็กล้ายืนยันว่าถ้าคุณเดินเข้ามาเนี่ยรัฐไม่มีหลอกกันแน่นอนไม่มีการทำร้ายกันมีแต่ให้กับให้
ครับ อืม ครับ อืมครับ
ไม่ว่าจะเป็นการดูแลช่วงที่ว่าเราอบรมก็ดูแลดีทุกอย่าง
ครับ
ก็อยากให้มาใช้กฎหมายตัวนี้เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเราที่เรา สิทธิ์ที่เราจะได้ถ้าเราเลือกมันเราก็จะได้มันมา
อืม อืมครับอีกนิดนึงครับอย่างวันนี้เราก็ได้อยู่กับครอบครัวเราก็ได้อยู่กับคนที่เรารักกับลูก
ครับ
บอกให้สังคมได้รับรู้ว่าถ้าแนวทางการใช้พรบ ความมั่นคงมาตรา 21 แก้ไขปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้รัฐบาลกำลังมองอยู่ว่าอาจจะประกาศใช้ในหลายพื้นที่หลังจากใช้ใน4อำเภอของสงขลากับ อำเภอแม่ลานในจังหวัดปัตตานีเท่านั้นถ้ารัฐ ใช้แนวทางนี้แก้ไขปัญหา ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นทางที่ถูกไหมฮะส่วนตัวนะฮะมองยังไง
ก็คิดว่าเป็นทางที่ดีมากนะฮะ เพราะว่าเท่าที่ดูข่าวมาเนี่ย ทางนราธิวาสก็มีมอบตัวถึง90กว่าคน
ครับ
ทางยะลาก็มีมอบตัวอยู่
อือฮึ
แต่ถามว่าพวกเขาตรงนี้มีสิทธิ์ที่จะเข้าม.21 ไหมได้ไหม ตรงนี้เขาไม่มีสิทธิ์เข้ามาเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นยังไม่ประกาศใช้
อืม ไม่ประกาศใช้
ครับ
ฮะ
ถ้า ทางรัฐเนี่ยเปิดใช้ กฎหมายตัวนี้ทั่ว3จังหวัดเนี่ยผมคิดว่า ผู้คนเนี่ย ที่รอพรบตัวนี้อยู่เนี่ยคงจะไหลมาเทมาเพื่อที่ว่า จะเข้ามา รับอิสรภาพตรงนี้ครับ
อย่างที่คุณรอยาลีบอกว่าถ้ารัฐขยายพื้นที่ประกาศใช้พรบความมั่นคงใช้มาตรา 21 เนี่ยจะมีไม่น้อยเลยนะฮะที่จะตัดสินใจเนี่ยเข้ามาสู่กระบวนการของการ กลับมาใช้ชีวิตตามปกติในสังคมอย่างที่คุณรอยารีได้รับโอกาสเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยบางพื้นที่เนี่ย ยังไม่มีการประกาศใช้เขาเองก็ไม่มั่นใจว่าถ้ามอบตัวหรือติดต่อ เข้ากับทางการแล้วเนี่ยชีวิตของเขาจะได้มาเดินบนเส้นทางแบบนี้หรือเปล่าก็อยู่ที่รัฐบาลว่าจะตัดสินใจยังไงกับกฎหมายฉบับนี้กฎหมายนี้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เห็นภาพครอบครัวของ ทั้งสองคนแล้วนะฮะเป็นภาพที่นานแล้วไม่ได้ใช้ชีวิตกันอย่างนี้วันนี้พรบความมั่นคงมาตรา 21 ทำให้ครอบครัวได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาผม ต้องให้ชมภาพแห่งความสุขอันนี้แล้วก็ขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากที่ให้เกียรติร่วมพูดคุยกับเรานี่คือภาพแห่งความสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกภาพหนึ่งไพศาลรัตนะ รายงาน
ครับ
ครับนี่คือมุมชีวิตของ รอยาลีบือระเฮงนะครับก็เคยหลงผิดเข้าร่วมขบวนการในการที่จะต่อสู้แบ่งแยกดินแดนนะครับ
ครับ ก็อย่างที่
นี่คือการหลงผิดแต่ว่าวันหนึ่งก็ได้รับโอกาสนะครับ
ครับ
เมื่อมีการยกเลิกพรบฉุกเฉินในเขตพื้นที่4อำเภอของจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็ใช้พรบความมั่นคงแทนนะฮะ
ครับ
ก็เข้าสู่กระบวนการตามมาตรา 21นะฮะ
ครับครับก็อย่างที่คุณรอยาลีบอกนะครับว่าถ้าสมมติว่ามีการประกาศใช้นะครับพระราชบัญญัติความมั่นคงมาตรา
ครับ ครับ
21 เนี่ยก็จะทำให้โจรใต้เนี่ยกลับใจปรับตัวมากยิ่งขึ้น
ครับ แต่ว่าจะไม่ได้โอกาสทั้งหมดนะครับเนื่องจากว่ายังมีคนที่ทำผิดกฎหมายอาญาอันนั้นความผิดทางอาญาจะไม่ได้รับการยกเว้นนะฮะ
ก็คือดำเนินการตามกฎหมายอาญา
ก็ดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมกันไปนะครับนะฮะเอาละครับนี่คือเรื่องราวข่าวคราวว่าด้วยเรื่องของการเมืองท้องถิ่นว่าด้วยเรื่องของชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับก็จะมานำเสนอกันในช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ
เอาละครับวันนี้ก็คงจะหมดเวลาแล้วนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะฮะอนาคตท้องถิ่นคืออนาคตประเทศไทยวันนี้หมดนะฮะเวลาแล้วครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ